สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เรามาพบกับคุณแม็กไลฟ์สไตล์ นะคะ แล้ววันนี้เราจะไป conference กันที่เกาหลี ว่ายังไงบ้างคะผู้ร่วมเดินทาง
รู้สึกง่วงมากค่ะตอนนี้ คือไฟบิน8 โมงแต่ว่าแม็กนัดตั้งแต่เท่าไหร่ตี 5แต่ตัวเองมาตี 5:30นะ ตื่นเช้ามาก็คือนี่ เวลาเท่านี้ก็คือแม็กให้ทำงานเลย ถูกต้องที่สุด คือเลือกได้เลยว่าจะกินอะไร นะจ๊ะ มีเซเว่นด้วยคุณว่าตายแล้ว
เกียตอนนี้เรากำลังมาเดินที่อะไรนะ เขาเรียกว่าย่านอะไร
นี่ก็คือคาราโอเกะ
ก็คือแบบ มีร้านปิ้งย่างเยอะมาก เลือกไม่ถูกเลยจ้าแม
ส่วนใหญ่คือ่เนื้อย่าง
เออ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นร้านปิ้งย่างนะฮะ
เฮ้ยแต่ร้านเนื้อย่างเขาน่าจะอร่อยนะเพราะว่าไม่โอ้โหคือทั้งเส้นมีโอลิฟยังต้องมาป่ะขอเข้าไปดูได้ป่ะ
คนเยอะน่าจะ ได้ คือตอนนี้เรากำลังหาร้านที่จะกินปิ้งย่างกันนะจ๊ะทุกคน ซึ่งตอนนี้คนเยอะมาก ย่านนี้น่าจะเป็นย่านที่คนเยอะที่สุดแล้วอะ คือแบบ เดี๋ยวถ่ายเต้นโซดาป๊อปดีกว่ามั้งนะ <laughs> You can bet the เจ้าคือโซดาป๊อป เจ้าคือโซดาป๊อป <laughs> เวอร์ชันอีสานไทยบ้านเวอร์
ฉันว่าเลือกเมื่อกี้
แต่ที่นี่บุหรี่ไฟฟ้าคนก็ดูดกันเยอะอยู่นะ
ผู้หญิงผู้ชายทุกคนดูดค่ะเขาบอกว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ก็คือ
มันไม่ผิดกฎหมายใช่ไหม
ใช่ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็คือดูดกันหนักมากที่ดูรีวิวมาแกเคยกิน
อ๋อ
ข้าว
บิบิมบับ
เกาหลีอะกับมักกะลีปะ
ในใจ มักกะลีคืออะไร
ที่เป็นเหล้าข้าวเขาอะเหล้าหมักข้าวโคตรจะอร่อยในซีรีส์อะแล้วคือเขา
ไม่เคยกินไม่เคยกินเลย
คือฉันอะ เคยลองกินฉันเคยเกิดความสงสัยว่า
เกลียดอะ เกลียดเขาว่า
ใช่ฉันเคยเกิดความสงสัยว่า
ในซีรีส์อะ
ทำไมเขากินกันบ่อยจังวะระหว่างข้าวกับเหล้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าฮะ อ่ะแล้วมันต่างอะไรกับโซจูอะ
อร่อยกว่ามันหวานมันแบบ
อ๋อ
มันนัวมันบอกไม่ถูกแต่กินแล้วแบบอ๋อเข้าใจแล้วทำไมเขาถึงกินคืออาหารอร่อยขึ้น
อ๋อ
100% กินแล้ว
เรา test มาแล้ว
เราเทปแล้ว
มอกกาลีเหรอ
มักกะลีวันนี้ต้องได้กิน คือ360 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คือแรงมากเฉียดแล้วเนาะ
ร้านไหนนะ
นี่
อ๋อโอเค
กับร้านนี้ได้สองร้าน ชอบร้านไหนร้านนี้ดูเข้มกว่าก็จะได้เดินดู ผู้คน มี
อันนี้ไหม
ตอกบกกี่ได้ ได้ฉันได้อยู่แล้ว ฮ่าเราต้องจิ้มไงจ๊ะ อันนี้น่าจะตอกบกกี่ปะ
น่าจะ
อันนี้ไหมมีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรมีข้าวด้วยนะใช่ปะเนี่ย
เอาหนึ่งเอาหนึ่งพอมาแบ่งกิน
เออเอาหนึ่งนะ เอาไหม
เอาลองเทสก่อน
สั่งไปก่อนเลยหิว เปลี่ยนอันค่ะ คนอื่นอาจจะรู้แล้วแต่ว่าเราเพิ่งรู้ครั้งแรกก็คือมีทิชชู่ด้านข้างนี้
มันว้าว มาฮะเราจะมาชิม ต๊อกบกกีกัน
อืม
อร่อย อร่อยมาก มีรสเปรี้ยวๆหวานๆ ส่วนตัวแป้งก็จะหนึบๆ
อีกสักหนึ่งอันนี้
เป็นข้าวห่อสาหร่ายทอด
อร่อยใช่ไหมอร่อย
อร่อยอร่อย
แต่รสชาติเขาทำถึงมาก
นั่นคือข้าวหรือวุ้นเส้นวะ
ข้าวผสมวุ้นเส้นป่ะปกติอ่ะ
เราจะไปช้อปปิ้งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตโอลิฟยอง
ให้ทายว่าเขาปิดยัง
นะครับ ยังไม่ปิด ถ้าเขาปิดก็ต้องปิดประตูแล้ว คำซามิดา เราจะไปเดิน มาครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่กอนกุก University แล้ว วันนี้เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยเหนื่อยแต่เช้าเลย ต้องการโรงพยาบาลด่วนแล้วตอนเนี้ย มึงคนไทยไม่เหมาะกับการอยู่วิถีคนเกาหลีจริงๆนะ
ไม่จริง I love
มึง I love ใส่ตะกแร้เปียกเวอร์
<laughs>
ร้อนมาก
ไม่เรายังปรับร่างกายเรายังปรับไม่ได้ไง เดี๋ยวพอร่างกายเราปรับได้แล้วอ่ะมันก็จะแบบ
แค่ BTS กูก็ไม่ไหวแล้วอะ
ตอนนี้ก็คือเตรียมจะไป เปิดงานนะคะ ตื่นเต้นไม่ไหวแล้ว
ไหนนะ น่าตกใจ
ทำไม
ว่ามันแปลกๆ
เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แสดงความยินดี
ชั้นอะไร
อ๋อนี่ไง
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้
This is the voucher for one free drink. You can exchange there, and you can choose one ice or hot coffee or a bottle of water.
อ๋อ
โอเค thank you เข้าเลยไหมหรือว่าเรายังฟัง
Our cities are running out of land and resources. The old approach of horizontal expansion and strict zoning has reached a model that combines residential, work, culture, and commercial functions in one place.
เขียนอะไรอ่ะ
ในเมื่อสั่งเขาเป็นภาษาเกาหลีไม่ได้กูก็จดให้เขาเลย
โอ้ยเออ
คัดลอก
It's so very good มาก
คัดลอกหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเลิศ โอ้มา ได้
เพราะอันนี้เธอกินใช่ไหม
ใช่ใช่ มาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเทสชิมกัน เริ่มเลย ขอชิมเป็นกุ้งก่อน ชิมเป็นกุ้งก่อนนะครับนี่เลย อืม อร่อย
อืมอร่อย
เลิศ10 10 10ถัดไปเดี๋ยวเราชิมน้ำซุป มันเลยคุณพี่
สดชื่น
คือแบบ
เผ็ดปะ
มันเลิศ
อันนี้คือรสชาติหม่าล่าเลยปะ
อันนี้เบอร์สอง อืม มันชาชาลิ้นอะมันใส่มาล่า มันคือน้ำซุป
เป็นหม่าล่าในเวอร์ชั่น
ใช่เวอร์ชันเกาหลีหม่าล่าเวอร์ชันเกาหลี คือแบบมันใส่พริกเกาหลีแล้วก็มันมีความชาของไอตัวหม่าล่า ชิมอีกรอบ ผักกาดดอง แก้มไฉ
อืม ผักกาดดอง
แล้วก็ ถั่ว คั่วเกลือ
ข้าวผัดลองไปยัง
เมนูถัดไป
ข้าวผัดดูน่าอีทมา
ข้าวผัดน่าอีท
ก
น้องมีกุ้งด้วย
หรอ
ทุกคนดู ควันฟุ้งเลย
ต้องเป่าก่อน อร่อย
แบบ ฟิน
เหมือนไทยปะ หวาน
มันเหมือนหวานผักแล้วก็มันไม่เค็ม มันไม่เค็มนะ มันไม่เค็ม มีใส่แครอทแตงกวา มีแครอทแตงกวา ไส้กรอกไข่
อืม
อร่อย ฝนตกแล้วครับทุกคน ฝนตกแล้ว เราต้องหนีแล้ว ไปจากเข้ามอเข้ามอ ตอนนี้เที่ยงแล้วทุกคนก็ออกมากินข้าวกัน ก็คือคนเยอะมาก ตอนแรกเหมือนไม่มีคนนะแต่พอเที่ยงทุกคนออกมาพักเที่ยงทุกคนออกมาพักกินข้าว ก็คือ คนเต็มเลย บรรยากาศก็
หนาวไหมรู้สึกหนาวไหม
มันไม่ถึงหนาวมันเย็นๆ
เออเย็นๆ
เพราะว่าฝนตกอะเนาะ
แต่มาที่นี่ไม่เหงื่อไม่ออกเลย
ไม่ร้อนเออ <laughs> นี่แหละโอ้ชอบอ่ะกล้องสวยมากเลย
มันเลิศ
เธอหยุดอ่ะไป
โอ้โห
สวยปะ
สุดๆสวยมาก
แสงสวยกล้องสวย
แสงสวยมากกล้องสวยมาก
คือแบบ ขอย้ายมาอยู่ที่นี่เลยได้ปะ เป็นคนเกาหลีเลยได้ปะ
ย้ายได้ แต่ว่าต้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะถึงจะมาอยู่ที่นี่ได้
เพราะ
เพราะเดินเหนื่อยมาก <laughs> คือเป็นคนชอบเดิน เดินหนักมาก ว่าวันหนึ่งอะ cardio ได้หลายหลายหลายแคลมากอะ เดินเหนื่อย
คืออย่างที่บอกแหละว่าเน้นเดิน เน้นปั่น เพราะว่าพื้นที่โดยรวมทั้งหมดมันก็กว้างใหญ่ เนาะคือไม่แล้วประเด็นเขาทำดูดิทางเดินเขาใหญ่โต <laughs> เออ
ใหญ่มากเพราะว่าให้คนเดินได้ประมาณ4
คือ
เลน
<laughs> คนเดียวสวนกัน4คนได้แต่ถ้าเป็นมอ เราก็คือ ทางเดินกูแทบจะไอ้นี่อยู่แล้ว เดินไม่เท่าไหร่แม่งรถขึ้นมาขี่อีก <laughs> กูไม่มีทางจะเดิน
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
รีวิวหลังจาก Presentation เสร็จ กูอยากจะบ้า กูตื่นเต้นมาก กูพูดผิดถูก
สรุปงานวิจัยใคร
ๆ แล้วคือ
ทุกคนลุ้นมากเลยอ่ะ จิกโต๊ะกับทุกคนเลยอะ
ข้างหลังอะนะ
ข้างๆด้วย
<laughs> มันจะจบไม่ได้ไหม มันจะลงได้ไหม คือแบบโอ๊ย
ทุกคนจิกมือช่วย กันหมดเลย
ทุกคน อย่างอันนี้คำถามที่โดนถามนะ รีวิวคำถามแป๊บหนึ่ง ตื่นเต้นอยู่ ยังตื่นเต้นอยู่ เขาถามว่า ประชากรแค่100คนใช่ไหม ประชากร 100คนเนี่ย
อืม
มันสามารถเป็นตัวแทนได้ไหม ใช่ไหม
มันเป็นตัวแทนได้หรอเขาบอกอย่างเงี้ยมันเป็นตัวแทนได้หรอ
เออมันเป็นตัวแทนได้เหรอของอะไรคน
ของคนทางประเทศอ่ะ
ทางประเทศ เออ อะไรอย่างงี้
มันน้อยไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยว่า ก็คือ
เราตอบว่า for a progress
มันเป็น เออ
เป็นแค่ progress งาน progress หนึ่งแต่ว่า fully paper ก็คือ 400 people
อืม แล้วก็ถามอีกว่า คำถามเนี้ยไปถามยังไงใช่ไหม
เหมือนแบบว่า
ที่ถามแบบ
ถามว่าแจกยังไง
เอ อ
by ออนไลน์หรออะไรเงี้ย คือเข้าใจคำถามว่าอย่างนี้นะ
อืม
คือ by ออนไลน์หรอ ฉันก็บอกว่าใช่
อืม
แล้วก็เขาก็ถาม feel ประมาณว่า คือแจกยังไง แจกเองหรอหรืออะไร
อืม
ก็บอกว่าแจกเอง
อืม
อืม
แล้วเขาก็ทำหน้าแบบฮึ
แล้วบอกว่า really เหรอ
อ๋อ เออ เหรอจ่ายเองแค่20อะไรนะจ่ายเองหมดเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยทำนองนั้นแบบตกใจ
อืม
ก็คนมันแค่100คน
แต่ว่าก็เป็นออนไลน์ไง
เออ แล้วมันก็ตอบแบบออนไลน์ด้วยมันก็ยัง
อืม
เออ เป็นไปได้อะ เออ
อืม
ก็จริง ๆ ก็ทำตามนั้นจริง ๆ เพราะว่ามันไม่ได้ยากอะไรหรอก <chuckles>
เออ
ในการส่งแบบสอบถามออนไลน์อย่างเงี้ย เพราะว่า เออ ประชากรแรกมันแค่100คนก่อนไง เราได้เป็นคนที่5จากทั้งหมด6คน ก็ทุกคนคือแบบน่ารักมาก คือลุ้นมากว่าแบบ <chuckles>
จิกจิกโต๊ะอะเวลา present อะ ก็คือทุกคนแบบลุ้นมากมันจะพูดอะไรวะ
คือมองเออแล้วคือแบบพอพูดปุ๊บ มองสไลด์เสร็จปุ๊บแล้วหันไปมองตรงคนน่ะ คือแบบกูไม่กล้าสบตาเลยทุกคนมองกูแล้วคือแบบ
คือทุกคนลุ้นไม่ใช่อะไร
ให้กำลังใจแบบ
ทุกคนแบบ เฮ้ย
สู้ๆนะ
มี 10มึงพูด2คือทุกคนแบบ เอ๊ะ ในสไลด์ก็ดูเยอะนะ
เออ แต่คือ
ทำไมพูดนิดเดียว
ไม่แล้ว <chuckles> ประเด็นน่ะ ดีตรงที่ว่าไม่มีใครขัดอะไรเลยนะ คือแบบเขาคงลุ้นแหละว่าให้มันพูดให้จบเถอะ
ไม่แต่เขาพูดนะว่า เออ ยังไงก็แล้วแต่แบบ เออ ที่คุณพยายามจะ present วันเนี้ยมันดีนะ thank you ที่แบบกล้าแสดงออกแบบ กล้าพูดกล้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
feel นั้น
แล้วก็คนสุดท้ายอะ
โดนถามทำ
ไม่คนสุดท้ายเขาพูดกับฉันว่า
อ๋อ
คือฟังแล้วก็คือคนอินโดนีเซียเนาะคนสุดท้าย ฟังแล้วก็พูดทำนองเหมือนว่า อะไรนะเหมือนแบบทำดีมากแล้ว อะไรอะนักวิจัยตัวน้อยอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> แบบ
เหรอ
เออตอนเขาเรียกมาจับมือตอนถ่ายรูปเสร็จอะ
อ๋อเหรอ
ใช่ๆตอนที่จะถ่ายรูปเสร็จ
งานวิจัยคนวิจัยตัวน้อยด้วยแต่กูดูแต่ละคน
เออๆ
hypothesis กูว่าน่าจะ3 ปีขึ้น hypothesis เยอะแยะมากเวอร์แบบ H1 ยัน H5
อืม
แล้วเยอะแยะสุด
แล้ว เออแล้วอะไรนะ ลูกศรชี้ไปชี้กลับชี้อะไรก็ไม่รู้แบบโอ้โฮ
ๆ
เยอะมาก
interesting มากเขาว่างี้ ของกูพอดูแล้ว
<chuckles>
โหกรอบแนววิจัยเดียว
เอออันเดียวแค่นั้นไม่พอ present เหี้ยอีก <chuckles> คือแบบดีชั่วก็ยังเออได้กำลังใจ
เอ้า เขาเรียกว่าที่สุดคือความพยายาม
จาก เออคือแบบอะถือว่าวันนี้ ทำได้ดี ปลอบใจตัวเอง
ปลอบใจ
ปลอบใจตัวเอง
ตัวเอง
ว่าทำได้ดีแล้ว
แล้วร้องเพี้ยนด้วยนะประเด็นนะ
แล้วไม่รู้ด้วยนะร้องเพลงอะไรเมื่อกี้
ก็ไม่รู้
ไม่เคยฟัง คือเขาให้กำลังใจแหละ <chuckles>
เออแล้วก็ถามกันอยู่สองคนเนี่ยนะ
อืม
คนอื่นไม่ถามเลย
เอาดีแล้วพอแล้วอย่าถามเยอะกว่านี้เพราะว่าคนอินโดนีเซีย
มึงว่าพรุ่งนี้กูจะรอดปะ
<chuckles> เฮ้ยรอดดิ
เฮ้ยมึงรู้ปะตอนที่กูพูดภาษาอังกฤษอะลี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 ได้ไงนะ
ติดอยู่ติดอยู่
คือมันไปเองคือ
มัน ตื่นเต้นแหละเข้าใจ <chuckles>
แล้วลิ้นอะ ลิ้นคือไม่ไปจะพูดว่า religion แต่คือละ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 
แบบ Religious Religious สักอย่างหนึ่ง
ละลีเจียนละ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 ลีเจียน
เออ คือแบบคือ
คือมันไปเองอย่าหาทำคือเขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยว่าเก่งแล้วในการที่แบบอะไรละละอย่างเงี้ยคือเป็นปกติมากแต่กูก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับภาษาอังกฤษ
เราก็ไม่คิดว่าระรันรอนจะมาใช้วันนี้
ดีแค่ไหนแล้วกูไม่ผลคำภาษาอังกฤษ ใกล้ละกูว่าใกล้ละ
ไม่ แล้วประเด็นคือแบบ อันเนี้ยจริงนะพอหันมองไปแววตาทุกคนคือแบบ ให้กำลังใจอะแบบสู้ๆนะ เออทำดีแล้ว <chuckles> เพราะว่าแบบ
แต่ผู้หญิงคนนั้นแบบว่า present น่าฟังเวอร์
เขาแล้วเรื่องเขาก็น่าโอ๊ะ
feel เหมือนพี่เชอรี่เลยอ่ะ
กูลื่นเว้ย อืม แล้วเอาจริงๆเขาก็พูดดีนะ
พูดดี
เรื่องของเขาอะน่าสนใจ
ไม่รู้ไม่ได้ฟังนั่งทำงานล้วน
แต่ชมเขาว่าแต่ไปชมเขาว่า present ดี
สำเนียง สำเนียงดี
อ๋อแต่บอกว่าไม่ได้ฟัง
Your voice
เออ
กูพูดคำว่า your voice
อ๋อๆๆ
is interesting to me
โอ๊ย
คือ
โอเค
สุดยอด
โอเคเดี๋ยวกลับที่พักก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย
Secret Kitchen แล้วเปิดทำไมขนาดเนี้ย
<laughs> ชื่อเฉยๆ มันไม่ได้เป็นอะไรที่เป็น secret อ๋อเหล้าเบียร์นี่ไงข้างล่าง เออ อันที่ว่า secret คือข้างล่างต่างหาก ถ้าแบบ moment บ้านเราคือไม่มีนะ ที่จะสวีทหวานขนาดเนี้ย
ปิดหมดค่ะ โดนแม่ไล่ที่ตูดแล้วหนึ่ง
<laughs> คือเราไม่หวานขนาดนี้นะ เอาจริง
พี่เขาบอกว่า
เป็นไงบ้างฮะ
อร่อยมาก เขาบอกว่าถ้ามาที่เกาหลีต้องกินต๊อกบกกีนะ อร่อย มึงอร่อยมาก
จริงป่ะเนี่ย react เปล่า act จริง
เผ็ดเหมือนกันกับราคาหลายบาทเมื่อวานเลย
คืออร่อยกว่าเยอะเลยใช่ปะ
อืม ดูร้อนแบบ
คนเดือดปุดๆๆๆเลย น่ากินมาก ที่สุด โอเค พูดว่าอร่อยภาษาเกาหลีพูดว่าอะไร
มาชิตะเอาไหม
มาชิตะ ไม่ใช่นี่มันภาษาญี่ปุ่นใช่เหรอ หรือภาษาเกาหลีเหรอ
ไอ้ญี่ปุ่นเกาหลี
ชอบแสงมากเลยแสงสวยๆ อืม อร่อยกว่าร้านเมื่อวานอีก
อืม
แต่อันนี้เผ็ดกว่าปะ รู้สึกว่าเผ็ดกว่าไหม
มันจืดกว่า
และเมื่อวานรู้สึกหวานกว่า
เราเลือกกินอะไรที่อิ่มน้อยที่สุดเพราะว่าตอนนี้เราอิ่มมาก แต่มึงดูมันฝรั่ง
จานใหญ่มาก มึง
ใหญ่กว่าหน้า
ใหญ่เออ จริง แล้วมันฝรั่งจิ้มกับซีอิ๊ว
เอออาจจะอร่อยก็ได้อะไรใหม่ๆอ่ะ
เอามา เริ่มเลย
อ๋อมันเป็นแบบนุ่มๆนิ่มๆพอละ เอาเท่านี้ก่อนลองชิม
ไม่ให้ทำเพิ่มด้วย ให้กินแค่นี้
ให้ชิมก่อน เอาอันนี้ด้วย
เดี๋ยวก็ดีชิมเปล่าๆอ่ะ เออ
ก็มันฝรั่ง
มันคือมันฝรั่งทอด แบบนิ่มๆ เอามา ทีนี้เราจะมาจิ้มซีอิ๊ว มันคือน้ำจิ้ม ซีอิ๊วใส่ไอเนี้ย เรียกว่าอะไรวะ ขนมกุ้ยช่ายอ่ะ เปรี้ยวๆซอสเปรี้ยวอ่ะโชว์อ่ะ
อืม
เหมือนขนมกุ้ยช่ายอ่ะ รีวิว
หน้ากูบอกทุกอย่าง
อร่อย delicious เลย อืม อร่อยพี่เนิร์ด
อร่อย เหรอ
มันเป็นหมูผัดกิมจิอ่ะ มันเป็นหมูผัดกิมจิมันมีความเปรี้ยว
เชื่อเพราะว่ามาตอนแรกก็คือกลิ่นเปรี้ยวเลย
ๆมันเป็น feel หมูผัดกิมจิทุกคน อร่อย เนี่ยอยากกินแบบเนี้ย ที่มันเป็นแบบ ผัดแห้งๆมั้งอ่ะ แล้วเป็นเนื้อมั้ง กูกินแต่แป้ง กูต้องการโปรตีน ร่างกายกูต้องการการซ่อมแซมตอนเนี้ย อะไรนะกระดูกกูสึกหรอไปหมดแล้วกล้ามเนื้อกูรีบหมดแล้ว ใช้งานหนัก รส สรุปว่าอร่อยนะครับทุกคน หมูผัดกิมจิมีเต้าหู้ด้วย เลิศ มาเดี๋ยวพี่เนิร์ดรีวิว ชอบอะแสงสวยมากเลย
อืม อากาศ ใช่ปะวะ
ใช่
อืมเนื้อหมูของบอลอร่อยมาก
เป็นไง จริงหรือเฟกวะเนี่ย เชื่อถือได้ไหมเนี่ย
เชื่อถือได้
โอเค ลองกินเต้าหู้เต้าหู้อร่อย
ไม่ใช่เต้าหู้ แต่มันคือ
อะไรอ่ะ
อืม
เป็นไง
เต้าหู้บ้านเรา
เออรสอร่อย กินกิมจินี่
อร่อย
ซวบ
แต่กิมจิอร่อยจริงบ้านเรา
เอ อ ซวบอีกโอ้โหเชื่อแล้วว่าอร่อย สองคำเน้นๆมันเลิศ
เลิศ
มันตบด้วยเบียร์แล้วมันจะเลิศนี่
เตะออก
ให้ทายใครรู้บ้างอันนี้คือรูปอะไร เติร์ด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 พี่เนิร์ดรู้ไหมว่ามันคืออะไร
ไม่รู้
เขาทำอะไรกันอยู่ มันคือไฮไลท์ของสนามบินสุวรรณภูมิเลยนะ ต้องขาออกต่างประเทศเท่านั้นแล้วถึงจะเจอ นั่นก็คือ นารายณ์กวนเกษตรสมุทร สาธุขอองค์พระนารายณ์ช่วยคุ้มครองป้องภัยจะเดินทางไปเกาหลีให้เดินทางปลอดภัยอย่าได้มีอุปสรรคอันใดติดขัดไป conference ก็ขอให้ปังขอให้ปัวขอให้คลิปวิดีโอนี้เลิศเลิศปังปังปัวปัวนะเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุ เพียงเลิศ มาค่ะขอพรพระนารายณ์แล้วค่ะ
ไม่ยอมจับเลยเขาจับคนมีบุญเท่านั้นไง
<laughs> ไม่
ขอพรให้ปลอดภัยก็เพียงพอ ค่ะ
<laughs> ไปค่ะอ่ะช้อปปิ้งอะไรดีกุชชี่หรือคาเทียดีนะ อุ๊ยหรือจะช้อปปิ้งชาแนลดีอะ
เอาเลยไหม
ช็อปไหนดีอะปาด้าก็ดีนะ เออเอาอะไรดีอะเลือกไม่ถูกเลยอะ แต่ไม่มีตังค์อะ
จบ
<laughs> มาค่ะเดี๋ยวจะไปหาเศรษฐีเกาหลีกันนะคะทุกคน เราไป5 วันเนี้ยเราต้องได้ กระเป๋าสักใบหนึ่งแหละ
อ๋อเว้นไว้นานเว้นไว้นานนึกว่าได้อะไร กำลังลุ้นเลย